การทำหยุด เป็นตัวสำเร็จณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นการทำงานทำหน้าที่ทำอาชีพของตัวตนที่แท้จริงของเรา เป็นพระผู้สร้างพระผู้เลี้ยง ผู้รักษา เป็นพ่อแม่ ผู้สร้างผู้เลี้ยงผู้รักษา ผู้ควบคุมบังคับสั่งการนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วน รักษาศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รักษาศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยย่อย BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร นิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วน ครอบคลุมอย่างสมบูรณ์ทั้งนิพพานธรรม ที่ใหญ่กว่านิพพาน ธรรมใหญ่ เป็นที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ชีวิตเป็นอย่างอยู่ของเรา เป็นพระผู้สร้างพระผู้เลี้ยงผู้รักษา เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใส ปิติเบิกบานกว้างขวาง ไม่อึดอัดไม่คับแคบ จากวงจร หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดขึ้นตลอด ทุกอนุเวลา เกิดขึ้นตลอดเวลา เป็นสภาวะสถานะปกติ ของการ รุกเข้าสู่ธรรมทั้งหมด รุกเข้าสู่ธรรมโลภโกรธหลง พัฒนาปรับปรุงให้เป็น ธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ใหม่ๆอย่างสมบูรณ์ตลอด เป็นการสร้าง ชาวศิวิไล สร้าง ประเทศชาวศิวิไล สร้างยุคชาวศิวิไลบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นความสุข ความเจริญรุ่งเรือง สำเร็จชีวิตเป็นอย่างอยู่ ในสถานะสภาวะอื่นๆ ที่ชีวิตเป็นอย่างอยู่ไม่สุข ไม่เจริญรุ่งเรือง ไม่สำเร็จชีวิต ไม่สามารถที่จะพัฒนาธรรมทั้งหมด ให้เป็นบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโลได้ ไม่ได้เป็นสภาวะที่รุกเข้าหาธรรมทั้งหมด ไม่ได้เป็นสภาวะ ของการสร้าง ชาวศิวิไล ไม่ได้เป็นสภาวะของการสร้างประเทศชาวศิวิไล ไม่ได้เป็นสภาวะของการขยายประเทศชาวศิวิไล ไม่ได้เป็นสภาวะของยุคชาวศิวิไล ดังนั้นผู้ที่ถูกหลอกลวงต้มตุ๋น ให้ ไปทำตาม องค์ประกอบของธรรมโลภโกรธหลง โดยหลอกลวงว่าสิ่งที่ทำ เป็นการช่วย ให้ ตัวเองให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ พ้นจากธรรมโลภโกรธหลง ถูกหลอกลวง ให้เข้าวงจรของธรรมโลภโกรธหลง ได้ผลลัพธ์ เป็นทุกข์ ไม่สุขไม่เจริญ ไม่สำเร็จชีวิตเป็นอย่างอยู่ ไม่สามารถเกิดเป็นหน่วยใหม่ๆของบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร จึงไม่ได้เป็นการสร้างชาวศิวิไล ไม่ได้เป็นการสร้างประเทศชาวศิวิไลไม่ได้เป็นการขยายประเทศชาวศิวิไล ไม่ได้ เป็นยุคชาวศิวิไลบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นขั้นตอนของการสร้าง ชุมชนกาขาว เป็นขั้นตอนของการเข้าสู่สมาชิก ของ ยุคกาขาว เป็นขั้นตอนของการเป็นสมาชิกของธรรมโลภโกรธหลง ชาวศิวิไลบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ชีวิตเป็นอย่างอยู่ เรียบง่าย ไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อน ไม่ทุกข์ ไม่ ลำบาก ไม่ถูก ทำโลภโกรธหลงให้เข้าสู่ความหมายของคำว่ายาก เหตุที่เกิดขึ้นณปัจจุบัน เป็นเหตุที่เกิดวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตในนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เกิดจากการรุกเข้ามาของธรรมโลภโกรธหลง ในโครงสร้างของนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ออกแบบ ให้พัฒนาปรับปรุง ธรรมโลภโกรธหลงธรรมทั้งหมด ให้เป็น BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆได้อย่างสมบูรณ์ตลอดเวลา เป็นปกติ ชีวิตเป็นยังอยู่สุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จชีวิตตลอด ทุกอนุเวลาตลอดเวลาเป็นปกติ ดังนั้นผู้ที่ไม่สุขไม่เจริญรุ่งเรืองไม่สำเร็จชีวิตเป็นยังอยู่ ไม่สามารถ ทำให้ชีวิตเป็นยังอยู่เกิดเป็นหน่วยใหม่ๆ BARAMI สามสิบทัศพระเดชคุณหลวงปู่สดจันทสโรได้ตลอดทุกอนุเวลาได้ตลอดเวลา คือผู้ที่ถูกหลอกลวงต้มตุ๋น ให้เข้าสู่วงจรของธรรมโลภโกรธหลง ที่หลอกลวง ว่าชีวิตเป็นยังอยู่ เป็นผู้ ที่ ช่วยตัวเองช่วยผู้อื่นให้พ้นทุกข์ ช่วย ให้หลุดออกจาก การสร้างเลี้ยงรักษาการบังคับควบคุมสั่งการจากธรรมโลภโกรธหลง ถูก บังคับให้เข้าสู่วงจรของธรรมโลภโกรธหลง ให้เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทาน ให้กระแสธรรมโลภโกรธหลงไหลเวียน สร้างโครงสร้างกทมขอ ให้เข้าสู่โครงสร้างกทมขอมากขึ้นเรื่อยๆ ให้รับเป็นเส้นทางของโลภโกรธหลงมากขึ้น เกิดเป็นคู่กรรมคู่เวรเจ้าหนี้ลูกหนี้มากขึ้น เกิดโครงสร้าง ทำให้ตายทำให้ ร่างกายเสียสภาพปกติ ทำให้ เป็นเส้นทางเป็นท่อทานเป็นสื่อนำให้ทำโลภโกรธหลง ทำลายตัวเอง ทำลาย ซึ่งกันและกัน โดยชีวิตเป็นยังอยู่ของ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ไม่ได้ ยุ่งยาก การวัด การ สังเกตสภาวะปกติ ไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนใดๆเลย เพียงแค่รับรู้ ถึงการสร้างการเลี้ยงรักษาการควบคุมบังคับสั่งการ อย่างสมบูรณ์ของกระแสธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ในวงจรหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เป็นผู้ยิ้มแย้มแจ่มใส ปีติเบิกบานกว้างขวาง ไม่อึดอัดไม่คับแคบ ชีวิตเป็นยังอยู่สุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จชีวิตยิ่งยิ่งขึ้น ชีวิตเป็นยังอยู่เกิดเป็นหน่วยใหม่ๆ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นธรรมรักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยโหสิกรรม ใหม่ๆเกิดขึ้นตลอดทุกอนุเวลา ตลอดเวลา ชีวิตเป็นยังอยู่ เป็นการเกิดขึ้นของชาวศิวิไล ของประเทศชาวศิวิไล ของ การขยายประเทศชาวศิวิไล ของยุคชาวศิวิไล BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่ได้มี เหตุผล มีเงื่อนไข ที่ซับซ้อน ความซับซ้อนมีเงื่อนไข มีความลำบาก ไม่เรียบง่าย เป็นเรื่องของธรรมโลภโกรธหลง ที่หลอกลวงต้มตุ๋น หลอกให้ ทำลายตัวเอง ทำลายซึ่งกันและกัน ไปตามกระแสธรรมโลภโกรธหลงที่อยู่ในตัว ผิดเพี้ยนไปจากปกติ ทานศีลสมาธิผิดปกติ ไม่เกิดเป็นหน่วยใหม่ๆ BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดเป็นธรรมโลภโกรธหลงเพิ่มมากขึ้น ไม่ได้เป็นทานศีลสมาธิ ที่เป็นปกติ เป็นทานศีลสมาธิที่ทำโลภโกรธหลงหลอกลวง โดยใช้ชื่อ แต่ไม่ใช่ ทำโลภ โกรธหลงบังคับควบคุม ให้ไม่ใช่เป็น ทานศีลสมาธิที่ปกติ ทานศีลสมาธิปกติคือ BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นเครื่องจักรเป็นพลังงานละเอียด เกิดขึ้นใหม่อย่างสมบูรณ์ตลอดเวลาณศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดศูนย์กลางดวงกลม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเพิ่มมากขึ้น เกิดองค์ประกอบ ของชีวิตเป็นยังอยู่ ที่สุขเจริญรุ่งเรืองสำเร็จชีวิตเพิ่มมากขึ้น เป็นสมบัติ เป็นปัจจัยสี่ เพิ่มมากขึ้น หยุดวิกฤตหยุดอุปสรรคหยุดปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ สร้างโอกาส จากวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิต ให้ชีวิตเป็นอย่างอยู่สุขเจริญรุ่งเรือง สำเร็จชีวิตยิ่งยิ่งขึ้นตลอด เป็นหัวหน้าเป็นต้น เป็นผู้นำ ในการรักษาศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นตัวตนที่แท้จริงของเรา รักษา ตัวตนที่แท้จริงของเรา เป็นการรักษาตัวตนที่แท้จริง ของ ท่อทานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมด เป็นการรักษา ทุกส่วนของนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นการรักษาเป็นการสร้าง เป็นการบังคับควบคุมสั่งการ นิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรทั้งหมดทุกส่วน ให้มีตัวตน เที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย สุขเจริญรุ่งเรืองพัฒนาตัวเอง สำเร็จชีวิตเป็นอย่างอยู่ อย่างสมบูรณ์ขึ้นไปตลอด ไม่คลาดเคลื่อน ไปจาก สภาวะปกติ ที่เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน เป็นพระผู้สร้างเป็นพระผู้เลี้ยงผู้รักษาเป็นพ่อแม่ผู้สร้างผู้เลี้ยงผู้รักษา ผู้ควบคุมบังคับสั่งการ ทุกส่วนของนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้รักษาศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ธรรมหยุดนิ่งเฉย ธรรมหยุด เป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลางดวงกลม ปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นปกติ ตลอดทุกอนุเวลา ตลอดเวลา รักษา ปกติ ให้ปกติมากขึ้นไปเรื่อยๆ ไม่ให้ถูกธรรมโลภโกรธหลง บังคับให้ผิดปกติ เป็นปกติที่มั่นคง ยั่งยืนมีตัวตนเที่ยงแท้ไม่เสื่อมสลายตลอดไป ธรรมหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ได้สมบูรณ์ยิ่งยิ่งขึ้นตลอดไป เราจึงต้องสังเกตให้ละเอียด รักษา สภาวะปกติ ของเรา เป็นสภาวะ ของการทำหยุด เป็นตัวสำเร็จณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นการรักษา ตัวเราเอง เป็นการรักษาผู้อื่นทั้งหมด เป็นการสร้าง เลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการตัวเราเอง และ ผู้อื่นทั้งหมด ทั้งนิพพานธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เป็นไปตามสภาวะปกติ สภาวะรุกเข้าสู่ ธรรมทั้งหมด ให้ธรรมทั้งหมดเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เป็นธรรม BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ครอบคลุมอย่างสมบูรณ์ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ ตลอดที่สุดแห่งธรรม BARAMI สามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรตลอดไป เชิญพวกเราทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ณศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก BARAMI สามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรกันต่อจ้ะ